สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย ที่สุดแห่งเกมสยดสยองระดับตำนานกลับมาสร้างความระทึกอีกครั้ง เมื่อไวรัสทำให้มนุษย์กลายเป็นอาวุธชีวภาพ พวกเขาจึงต้องทำทุกทางเพื่อเอาตัวรอดกับ Resident Evil Welcome to Raccoon City เรื่องราวจะสนุกลุ้นระทึก และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ Umbrella Corporation คือบริษัทเวชภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุด และทรงอานุภาพที่สุด องค์กรนี้มีอิทธิพลในระดับที่สามารถควบคุมหน่วยงานทั้งหมดในเมืองแรคคูนซิตี้และรวมไปถึงสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วย ภายใต้การดูแลของดรวิลเลียมเบอร์กิน นักวิทยาศาสตร์ของอัมเบลล่า พวกมันทำการทดลองบางอย่าง โดยใช้สถานรับเลี้ยงเด็กเป็นฉากบังหน้า แคลร์กับคริสสองพี่น้องตระกูลเรดฟิลด์คือหนึ่งในเด็กที่อยู่ที่นี่ แคลร์มักสะดุ้งตื่นกลางดึกแล้วก็พบว่ามีบางอย่างแอบดูเธออยู่บ่อยครั้ง จนแคลร์ตัดสินใจตามไปดูว่า สิ่งที่ออกมายามค่ำคืนแอบดูเหล่าเด็กๆที่หลับใหล มันคืออะไรกันแน่ มันซ่อนตัวในความมืดที่ข้อมือมีสายรัดที่ระบุชื่อลิซ่าเทรเวอร์ ลิซ่าบอกว่าเธออาศัยอยู่ที่ชั้นล่าง ก่อนที่เธอจะหายเข้าไปในความมืด ภาพของลิซ่ายังตามหลอกหลอนทำให้แคลร์ฝันร้ายอยู่บ่อยครั้ง หลายปีมาแล้วที่แคลร์หนีออกมาจากสถานรับเลี้ยงเด็ก และออกมาใช้ชีวิตนอกเมืองแรคคูนซิตี้ แต่บางอย่างทำให้แคลร์ต้องกลับมาที่เมืองนี้ เธอขอให้คนขับรถบรรทุกพาเธอไปส่งที่แรคคูนซิตี้ ลมพายุบดบังทัศนวิสัย บวกกับความประมาททำให้คนขับรถชนหญิงสาวคนหนึ่งจนตายคาที่ แต่เมื่อลงจากรถพวกเขากลับพบเพียงความว่างเปล่า หญิงสาวที่ควรจะตายหายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงคราบเลือดที่หมาของคนขับรถบรรทุกกำลังเขมือบอย่างเมามัน อีกด้านหนึ่งที่ร้านอาหารในเมืองแรคคูนซิตี้กรมตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพในแมนชั่นที่ภูเขาอาร์คเล่ นั่นจึงทำให้ทีมบราโวได้รับมอบหมายให้ไปตรวจสอบที่แมนชั่น ไม่นานมานี้มีเหตุการณ์ผิดปกติมากมายเกิดขึ้น ผู้คนในเมืองเริ่มมีอาการป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้ รวมไปถึงเหล่าสัตว์ทุกชนิดที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ อีกด้านหนึ่งแคลร์มาถึงแรคคูนซิตี้ในขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้าน เจ้าหมาของคนขับรถบรรทุกที่เขมือบเลือดอย่างเมามันก่อนหน้านี้ เริ่มมีอาการผิดปกติคล้ายกับหมาบ้า ก่อนที่จะงับมือของคนขับรถจนเลือดพุ่ง ทางด้านแคลร์เมื่อมาถึงบ้าน เธอก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของเพื่อนบ้าน แน่นอนคริสแปลกใจและอยากรู้ว่าอะไรทำให้น้องสาวที่ทิ้งเขาไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็กตั้งแต่ยังน้อย จึงกลับมาหาเขา แคลร์จึงอธิบายให้คริสรับรู้ถึงสาเหตุที่เธอกลับมาที่แรคคูนซิตี้ ไม่นานมานี้มีมือดีสืบสวนและล่วงรู้ถึงการทดลองอันโหดร้ายที่อัมเบลล่าทำกับเมืองนี้ พวกมันวางยาชาวบ้านโดยการใส่เชื้อไวรัสลงไปในน้ำประปาปีแล้วปีเล่า เพื่อใช้ชาวบ้านเป็นหนูทดลองอาวุธชีวภาพที่พวกมันสร้าง และอันเบลล่ากำลังจะทำให้เมืองนี้กลายเป็นนรก พวกมันทำเชื้อไวรัสรั่วไหลในปริมาณที่ไม่สามารถควบคุมได้ เป็นเหตุผลที่พวกมันย้ายออกไปจากเมืองนี้ เหลือเพียงนักวิทยาศาสตร์ไม่กี่คนและชาวบ้านที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คริสที่เป็นตำรวจกลับไม่เชื่อสิ่งที่แคลร์พูด เขาสั่งให้แคลร์ออกไปจากบ้าน เพราะเขาต้องไปทำงานที่กรมตำรวจแล้ว อีกด้านหนึ่งดร.เบอร์กิน หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดของอัมเบลล่า ก็กำลังพาครอบครัวออกไปจากแรคคูนซิตี้ ผมคิดว่าสาเหตุที่คริสและคนในกรมตำรวจไม่ติดเชื้อ เพราะอัมเบลล่ามีอำนาจสามารถสั่งการเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกรมตำรวจได้ พวกมันจึงเก็บตำรวจไว้ทำงานสกปรกหรือเคลียร์ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ทันใดนั้นชาวบ้านที่ได้รับเชื้อก็กระโจนเข้ามาในบ้าน และพยายามเขมือบแคลร์ แคลร์วิ่งหนีสุดชีวิต โชคดีที่มีชอปเปอร์ของคริส แคลร์จึงหนีรอดมาได้ อีกด้านหนึ่งที่กรมตำรวจแรคคูนซิตี้ ทีมบราโวที่ถูกส่งไปตรวจสอบศพที่แมนชั่น ขาดการติดต่อไปอย่างลึกลับผบ.ตำรวจไอรอนจึงสั่งให้เวสเกอร์นำทีมอัลฟาไปยังแมนชั่น เพื่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น กรมตำรวจในตอนนี้เหลือเพียงผบ.ตำรวจไอรอนกับลีออนเอสแคนาดีตำรวจน้องใหม่ไฟแรงที่เพิ่งมาประจำการที่เมืองนี้ ในขณะที่ลีออนกำลังไปเข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่นั้น คนขับรถบรรทุกกับน้องหมาที่ตอนนี้กลายเป็นซอมบี้ก็ขับรถอย่างบ้าคลั่งก่อนที่จะดริฟจนแหกโค้งจนรถระเบิดไม่เหลือซาก แม้เสียงระเบิดจะดังมาก และซอมบี้โกสต์ไรเดอร์จะเดินเข้ามาในกรมตำรวจแล้ว แต่ก็ไม่สามารถขัดขวางการหลับยามของลีออนได้ แต่แล้วผบ.ไอรอนก็มาถึง และเหนี่ยวไกระเบิดสมองเจ้าซอมบี้จนตายคาที่ลีออนพยายามถามไอรอนว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไอรอนก็ไม่บอกอะไรทั้งนั้น และเก็บข้าวของออกไปจากกรมตำรวจแล้ว อีกด้านหนึ่งทีมอัลฟาก็เดินทางมาถึงภูเขาอาร์คเล่ พวกเขาพบซากรถของทีมบราโวที่โดนบางอย่างจู่โจมจนพังพินาศ ไม่ไกลจากซากรถ พวกเขาพบร่องรอยของทีมบราโว และดูเหมือนทีมบราโวจะเข้าไปในแมนชั่น เจ้าของแมนชั่นแห่งนี้คือออสวอลด์ สเปนเซอร์ เขาคือหนึ่งในผู้ก่อตั้งอัมเบลล่า แม้สเปนเซอร์จะตายไปแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์ของอัมเบลล่ายังใช้แมนชั่นแห่งนี้ทำการทดลองบางอย่างที่เป็นความลับ ทางด้านผบ.ไอรอนที่กำลังขับรถออกจากเมือง ก็โดนกระหน่ำยิงถล่มโดยกองกำลังติดอาวุธของอัมเบลล่า พวกมันปิดทางออกทั้งหมดไม่ให้ใครออกไปจากแรคคูนซิตี้ได้ เพราะอันเบลล่าต้องการปกปิดและทำลายหลักฐานการทดลองอาวุธชีวภาพไปพร้อมกับเมืองนี้ ไอรอนจึงไม่มีทางเลือก เขากลับมาที่กรมตำรวจอีกครั้ง ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด ไอรอนวิ่งไปเอาปืนที่รถ แต่แล้วทันใดนั้นเจ้าหมาซอมบี้ก็ทะลวงเข้ามาในรถ ไอรอนกระหน่ำยิงใส่มันจนหมดแม็ก แต่ก็ยิงไม่โดนเลยสักนัด ในขณะที่เขากำลังจะโดนเขมือบ แคลร์ก็มาถึง และช่วยไอรอนเอาไว้ได้ แคลร์ลีออนและไอรอนติดอยู่ในกรมตำรวจที่มีฝูงซอมบี้ล้อมรอบ อันเบลล่าปิดถนนทุกสายเพื่อปิดตายแรคคูนซิตี้ และทางเดียวที่จะออกไปจากเมืองนี้ คือฮอของทีมอัลฟา พวกเขาจะต้องติดต่อทีมอัลฟาให้ได้ ก่อนที่อันเบลล่าจะทิ้งจรวดถล่มแรคคูนซิตี้จนไม่เหลือซาก ทางด้านทีมอัลฟา พวกเขาแยกกันสำรวจภายในแมนชั่น เพื่อตามหาทีมบราโว ทั้งแมนชั่นมีเพียงความเงียบไร้วี่แววสิ่งมีชีวิต แต่แล้วคริสก็สังเกตเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในมุมมืด มันคือนักวิทยาศาสตร์ที่กลายเป็นซอมบี้ และมันเขมือบสมาชิกทีมบราโวเข้าไปแล้ว พวกคริสกระหน่ำยิงถล่มซอมบี้ เสียงปืนดึงดูดซอมบี้จำนวนมาก มันจู่โจมทีมอัลฟาอย่างบ้าคลั่ง และเขมือบริชาร์ดเข้าไปแล้ว ส่วนแบลดที่รออยู่ที่หอก็โดนซอมบี้เขมือบเข้าไปด้วย อีกด้านหนึ่งที่แมนชั่น จิลสังเกตเห็นเวสเกอร์ ใช้เครื่องมือบางอย่างที่ไม่ได้มีอยู่ในกรมตำรวจ ทันทีที่เวสเกอร์เล่นเปียโนตามคีย์โน้ตที่ปรากฏบนเครื่องมือทางเดินลับก็ปรากฏขึ้น โดยแบลดที่โดนซอมบี้เขมือบก็ติดเชื้อ เข้าคลุ้มคลั่งและขับฮอทะลวงเข้ามาในแมนชั่น จนฮอระเบิดไม่เหลือซาก เวสเกอร์กับจิลรอดมาได้ เวสเกอร์บอกจิลว่าไม่นานมานี้มีหน่วยงานลึกลับติดต่อมาหาเขา พวกมันต้องการให้เวสเกอร์บุกเข้ามาในแมนชั่น และขโมยตัวอย่างไวรัสของอัมเบล่าแลกกับเงินจำนวนมาก และเส้นทางหลบหนีออกจากแรคคูนซิตี้ โดยจิลก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ แต่เวสเกอร์มาไกลเกินกว่าจะหันหลังกลับแล้ว เขาทิ้งจิลไว้และตรงเข้าไปในทางเดินลับ อีกด้านหนึ่งที่กรมตำรวจพวกแคลร์ไม่สามารถติดต่อทีมอัลฟาได้ เป็นเวลาเดียวกับที่ซอมบี้พังประตูเข้ามาในโรงพัก พวกแคลร์วิ่งหนีสุดชีวิต โดยมีพวกซอมบี้ไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง แคลร์กระหน่ำยิงใส่ซอมบี้และพากันหนีออกมาจากโรงพักได้ผบ.ไอรอนพาทุกคนมาหลบที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า สถานที่ที่เป็นดั่งฝันร้าย และยังตามหลอกหลอนแคลร์จนถึงตอนนี้ เหตุผลที่ไอรอนพาทุกคนมาที่นี่ เพราะสถานรับเลี้ยงเด็กมีทางเดินลับ เชื่อมต่อไปยังแมนชั่นของอเมล่า ทันใดนั้นบางอย่างกระชากไอรอนเข้าไปในมุมมืด มันคือลิกเกอร์ หนึ่งในอาวุธชีวภาพของอเมล่า แม้จะตาบอดและไม่มีผิวหนังชั้นนอก แต่มันไวต่อเสียง และมีกรงเล็บที่แหลมคมมาก มันจู่โจมลีออนอย่างบ้าคลั่ง และในขณะที่ลีออนกำลังแย่ ลิซ่าก็ปรากฏตัวและเข้าปะทะกับเจ้าลิกเกอร์ ผมว่าหลายคนคงอยากรู้ว่าลิซ่าเป็นใคร และทำไมเธอจึงตกอยู่ในสภาพนี้ พ่อของลิซ่าคือสถาปนิกที่ออกแบบและสร้างแมนชั่นให้อันเบลล่า นั่นแปลว่า พ่อของเธอรู้ทุกซอกทุกมุมในแมนชั่น อันเบลล่าไม่อาจปล่อยให้คนนอก รู้แผนผังทั้งหมดขององค์กรได้ พวกมันจึงจับครอบครัวของลิซ่ามาทำการทดลองอาวุธชีวภาพ พ่อของลิซ่าถูกขังให้อดอาหารจนตาย ส่วนแม่ของเธอถูกฆ่าตายเพราะพยายามหนี และลิซ่าถูกพวกมันจับมาทดลองอย่างหนักซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนไม่เหลือความเป็นมนุษย์ แต่ลิซ่ายังมีสติสัมปชัญญะ แคลร์เป็นคนเดียวที่ยอมคุยกับเธอในวัยเด็ก นั่นจึงทำให้เธอเห็นแคลร์เป็นเพื่อน และนำทางพวกแคลร์ไปยังแมนชั่นของอัมเบลล่า อีกด้านหนึ่งที่แมนชั่น จิวก็กลับมาสมทบกับคริส ก่อนหน้านี้ที่ฮอของทีมอัลฟาระเบิดจนไม่เหลือซาก และทางเดียวที่จะออกไปจากเมืองนี้ คือต้องตามเวสเกอร์ไปเท่านั้น ทางด้านเวสเกอร์ก็เดินทางมาเจอห้องลับ ภายในห้องเขาเจอด็อกเตอร์เบอร์กิน และจีไวรัส อาวุธชีวภาพของอันเบลล่า เวสเกอร์บอกให้เบอร์กินส่งจีไวรัสมาให้เขา แน่นอนเบอร์กินไม่มีทางยอมทิ้งไวรัสที่เขาทุ่มเททั้งชีวิต พวกเขาจึงกระหน่ำยิงใส่กันจนเบอร์กินลงไปนอนกองกับพื้น เวสเกอร์พยายามแย่งจีไวรัส แต่เบอร์กินเก็บจีไวรัสหลอดหนึ่งไว้ และฉีดเข้าตัวเองไปแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่พวกจิวมาถึง และกระหน่ำยิงใส่เวสเกอร์จนบาดเจ็บสาหัสมาก เวสเกอร์รู้ว่ายังไงก็ไม่รอด เขารู้สึกผิดและอยากชดใช้ที่ฆ่าพ่อแม่ของเชอรี่ เวสเกอร์บอกว่าอันเบลล่ากำลังจะทิ้งระเบิดใส่แรคคูนซิตี้เพื่อทำลายหลักฐานการทดลองที่ชั่วร้าย ทางเดียวที่จะออกไปจากเมืองนี้คือรถไฟใต้ดินของอัมเบลล่า เหลือเวลาไม่มาก เวสเกอร์บอกให้จิวพาเชอรี่หนีไปซะ เขาบาดเจ็บสาหัสมาก และขาดใจตายไปแล้ว แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ด็อกเตอร์เบอร์กินที่ฉีดจีไวรัสเข้าสู่ร่างกายฟื้นคืนชีพ จีไวรัสกำลังเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นอาวุธชีวภาพ พวกจิวพยายามหาที่ซ่อน จีไวรัสเปลี่ยนให้เบอร์กินกลายเป็นปีศาจที่คลุ้มคลั่ง และคริสไม่มีอาวุธที่จะกำจัดมันได้ ในขณะที่คริสกำลังแย่ แคลร์ก็มาถึงและกระหน่ำยิงถล่มจนสามารถกำจัดเบอร์กินได้ อันเบลล่าจะระเบิดเมืองนี้ตอน6 โมงเช้า และเหลือเวลาอีก 5 นาทีเท่านั้น ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงและขึ้นรถไฟเพื่อหนีออกไปจากเมืองนี้ แต่ไม่ทันที่จะออกไปจากอุโมงค์ได้ ระเบิดที่อันเบลล่าตั้งไว้ก็เกิดระเบิดขึ้นทำให้รถไฟตกรางและไม่สามารถแล่นต่อไปได้ แต่มีอีกสิ่งที่น่าสยดสยองกว่าแรงระเบิดนั่นก็คือด็อกเตอร์เบอร์กิน กระสุนไม่สามารถฆ่าเขาได้ จีไวรัสเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นปีศาจที่ไม่เหลือความเป็นมนุษย์ คริสกระหน่ำยิงใส่ตาที่น่าจะเป็นจุดอ่อนของจีไวรัส แต่ก็ไม่สามารถกำจัดมันได้ และในขณะที่คริสกำลังจะโดนเขมือบ ลีออนก็มาพร้อมปืนบาซูก้า และเหนี่ยวไกยิงถล่มจีไวรัส จนระเบิดไม่เหลือซาก คริส แคลร์ ลีออนและเชอรี่ คือสี่ผู้รอดชีวิตจากเมืองแรคคูนซิตี้ แต่ยังมีอีกคนที่รอดมาได้ นั่นก็คือเวสเกอร์ เธอคนนี้คือเอดา ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร แต่เธอสามารถทำให้เวสเกอร์กลับมาจากความตายได้ บางทีเธออาจเป็นคนติดต่อเวสเกอร์ ให้ชิงจีไวรัสจากอัมเบลล่าก็เป็นได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Resident Evil Welcome to Raccoon City เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย